เป็นหาอะไรล่ะไอ้สัตว์ไอ้ไดโนเสาร์เวน เดี๋ยวให้มันไปล่าหนังเองดีกว่ามาไปล่าหนังมาเออดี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  เฮียสั่งไดโนเสาร์ไปลุยอย่างงี้มันสบายดีฮะ เฮ้ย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 อย่าวิ่งใส่กูนะเว้ย อ๋อ โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เรากลับมาอยู่กับ ARK Jurassic Park ใน part ที่ 12 กันแล้วนะครับทุกคนใน part นี้นะฮะผมไปเจอไดโนเสาร์มา 2 ตัวตึงๆนะครับที่เกาะทะเลทรายเป็นไดโนเสาร์ที่หลายๆคนก็รู้จักนะผมว่าจริงๆกูไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะเนาะมันก็อยู่ในหน้าปกคลิปแบบว่ากูจะจับตัวอะไรนะก็วันนี้จะมาจับอินโดมินัสเร็กกับ Indoraptor กันนะเจ้าอินโดมินัสเนี่ยมันค่อนข้างหาง่ายนะแล้วมันก็เจอได้ทั่วไปเลยตามเกาะทะเลทรายแต่
Okay.
Indoraptor เนี่ยหายากมากฮะ แล้วผมไปเจอมันมาเดี๋ยวผมเตรียมอ่านก่อน โอเคเตรียมมาหมดเลยแล้วกันนะอ่ะ ก็จริงๆวันนี้ผมกะว่าเราจะไปลุยกัน2ภารกิจเลยนะครับก็คือจับไอ้2ไฮบริดตัวนั้นนะแล้วก็จะไปลุยเกาะภูเขาไฟแล้วก็ไปเก็บตกพวกแดนลับแลด้วยแต่ดูทรงแล้วผมว่ามันน่าจะนานไปนะแล้วเวลาในคลิปน่าจะไม่พอนะครับงั้นวันนี้เราไปจับกันแค่ไฮบริดก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เอามาเล่นกันโชว์แบบตึงๆนะ ก็สำหรับคนที่ไม่รู้จักอินโดมินัสเร็กกับ Indoraptor นะจริงๆผมว่าน่าจะหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะ มันจะเป็นไดโนเสาร์ไฮบริด2ตัวในหนัง Jurassic World ทั้ง2ภาคนะครับก็คือภาคแรกแล้วก็ Fallen Kingdom นะก็เจ้า2ตัวนี้มันเป็นยังไงมันดุขนาดไหนก็ลองไปหาดูกันเอานะแต่กูทุกคนก็เคยดูกันหมดแล้วแหละ โอเคป่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงมาเสียเวลาเราลุยไปกันเลยฮะ
Many, many minutes later.
นี่นะ Indoraptor มันจะอยู่ตรงนี้นะนี่เดี๋ยวเลี้ยวขวาไปก็เจอมันละ แม่งมีทีเล็กกูด้วยนี่ปะ ต้องมองก่อนนะอ๋อนี่นะครับทุกคนเห็นป่ะ นี่ Indoraptor เวล140นะ ผมไม่รู้มันล็อกเลเวลหรือยังไงนะเพราะว่า ตัวอินโดมินัสเล็กมันก็140เหมือนกันนะ เฮ้ยเชี่ยกูนี่ไม่ได้ป่ะ มันจับไม่ได้แป๊บนึง คือผมจับไม่ได้อยู่แล้วหรือไงวะมันจับไม่ได้อยู่แล้วหรือว่ากูจับไม่โดนเอามา จริงๆเราอยู่สูงๆแล้วยิงมันก็ได้นะ เอาไง แต่แบบมันต้องท้าทายทุกคนเล่นแบบต้องตื่นเต้นหน่อยต้องเร้าใจกันหน่อยครับ โอเคมามันจะไล่ตามกูอย่างงี้นะตามมาเลย เฮ้ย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  มาแล้วเมื่อกี้เห็นแล้ว เคมาเข้าไปใกล้ เย็บ โอเคมันจับไม่ได้ครับ เราจับมันขึ้นมาไม่ได้นะ มันเอาไงดีอะเฮียแม่งวิ่งเร็วด้วย เดี๋ยวกูไปยิงบนโขดหินน่าจะดีกว่านะหรือเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกันนะเฮีย มันขึ้นมาได้ปะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะขึ้นมาได้ป่าวะ แต่นะกูมี item อะไรที่มาช่วยกูได้บ้าง โอเคเอ้ย ไอตัวรั้วนี่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ bone fence แต่จริงๆตรงนี้มันติดแล้วอะเออมันติด มันก็ โอเคเดี๋ยว ไอ้เหี้ยนี่คือผมมาเล่นใช้กับดักธรรมชาติเลยฮะ ใช่มันอยู่นู่นอะ ไอ้เหี้ยเอ้ย รู้แล้วเดี๋ยวผมใช้นี่ดีกว่าใช้เป็นไอ้รั้วเมื่อกี้ดีกว่า ไอ้รอบมันอยู่ตรงนี้นะเอ้ยหรือเราจะลอบไว้ใกล้ๆน้ำดีเราได้ เอาเจ้าไคโอมายิงค่าสลบใส่ได้ เออโอเคมันอยู่นี่ใช่ไหมไปก่อนไม่มา ไม่ได้ ต้องลงไปเอ้าไอ้เฮียซูโคไมมัสจะมา เป็นหาอะไรล่ะไอ้สัตว์ไอ้ไดโนเสาร์เวน ต่อยกระบาลแม่งเลยฮะไอ้เฮีย ไอ้นี่ Indoraptor อยู่นี่ฮะ ไม่ได้ปะ อุ้ยนี่มันไม่ได้อะ เฮ้ย ชิไม่กัดติดเลือดออกเลยฮะ เชี่ยเลยอะ โอเคมาทางนี้มา โอเคมันอยู่ไหนวะน่ะ มันอยู่ไหนอะ อ๋ออยู่นี่ โอเคมา โอ้แต่ไม่ได้ว่ะผมวางอันนี้ไม่ได้เลยอะ ผมวางไออันนี้ไม่ได้ครับ เฮ้ย โอเคได้แล้ว อ่ะ เออไอ้เหี้ยจะได้ก็ได้แบบงงๆเลยเว้ย อ่ะโอเค ได้เนาะ น่าจะอยู่แล้วโอเค อะไรวะทุกคนไอ้เหี้ยบทจะได้ไม่ก็ได้แบบงงๆเลยเว้ย มันตีไม่เข้าใช่ป่ะ ใช่ไหมเนี่ย โอเคมันตีนี่กูไม่เข้าฮะสวยดีอย่างงี้ สวยดีครับงานนี้ มาเลยเจ้าฟรอส summon มันออกมา อัญเชิญโปเกมอนออกมาแล้วฮะ เติมมือก่อน เฮ้ย อะไรไอ้ที่นี่ตัวอะไรไอ้สัตว์ ที่อยู่วิ่งมากัดตกใจหมดไอ้เวนเดี๋ยวนะก่อนอื่นมันต้อง จัดการไอ้ตัวนี้ก่อน เดี๋ยวมันต้องทำให้ไดโนเสาร์ตัวนึงใกล้ๆนี้มันสลบก่อนนะเพื่อที่ว่าเราจะเอา buff Ice Breaker มานะ เอาให้ล่วงเอาให้ล่วงเอาให้ล่วง ไม่จริงๆไม่ต้องก็ได้หรอกจริงๆเอา raptor ก็ได้ เออช่างวันนี้แล้วกูมาเล่นไอ้เหี้ยตัวเหี้ยนี่ทำไมวะ ไอ้หมาเวนไอ้เหี้ย ปล่อยไปฮะ มา เดี๋ยวผมเอายิง raptor มันร่วงก่อนนะ เออโดน raptor น่าจะโดนนะ โอ้โหฉันค่าหลบ32,000เลยว่ะ เฮ้ยไม่โดน ไม่โดนว่ะ โอเคมาเอาตรงนี้ เอานี้แล้วกันมา raptor ร่วงปะอาจจะไม่ร่วงนะ ไอสัตว์เต็มเต็มไปดิมึง โอเคฮะ อินโดแรปเตอร์นี่ถอยเลย โอเคโดนแล้วครับ raptor ธรรมดาเอาให้โดนเอาให้ร่วงเอาให้ร่วง โอเคสวย นี่ไงฮะเวลาเรายิงไดโนเสาร์สลบเราได้มีไอ้เจ้า buff Ice Breaker ไว้ buff damage เราด้วย โอเค ไป กระสุนหมดเราก็ลงไปเติมฮะไปเติมกระสุนก่อนเอ้ยต้นไม้บังทำไมเรา โอเค เอ้ยมันค่าหลบลงเร็วป่าวะตัวนี้ เอาก็ลงไม่ค่อยเร็วด้วยว่ะ มา ยิงแม่ง ยิงเรื่อยๆเลยฮะกูบอกเลย 32,000ในแป๊บเดียว จริงๆถ้าเกิดผมใช้เป็นไอ้ธนูผมยิงเองอ่ะ มันจะหลับเร็วกว่านะมันจะได้ค่าศพเยอะกว่าแต่ไม่เป็นไรฮะอันนี้มันฟรีไง ตัวนี้มันฟรีแล้วก็จะใช้ไปเถอะเนี่ยเดี๋ยวก็จับมาแล้วกูเพาะพันธุ์ด้วย นี่แถมกูตั้งชื่อด้วยรู้ถึงความสนิทเลยฮะ โอเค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 ยิงไปยิงไป เดี๋ยวจริงผมว่า speed มันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะลูกธนูผมจะยิงขึ้นประมาณ 2,000 ใช่ไหม อันนี้พ่นทีเท่าไหร่เดี๋ยวผมนับไปทีหนึ่งตอนนี้มัน 18,000 อยู่ อันนี้มันพ่นทีละประมาณ 700-800 แต่มันฟรีไงประเด็นคือมันฟรีไงไอ้เหี้ยนั่นแหละข้อดีมัน เอาเลยฮะ ไกลลวงไปดิมึงไกลลวงไปดิไอ้เหี้ยงงเลย คือเจ้าอินโดแรปเตอร์ในหนังเนี่ยทุกคนจำได้นะใน scene ที่มันโผล่มาเนี่ยมันจะมี scene หนึ่งที่มันแกล้งทำเป็นหลับอะแล้วมันก็กินไอ้คนที่จะมาขโมยฟันมันอะ แล้วมันก็หนีออกมาได้อะ ซึ่งกูบอกเลยสิ่งนั้นจะไม่เกิดขึ้นกับกูเว้ยไอ้เหี้ยกูเรียนรู้มันเรื่องไง มึงแบบกู fuck off ไปสักกูดูหนังมาแล้วไอ้เวร กูรู้มึงจะเล่นมุกอะไรไปต้องปักเวนนี่ มา ไอ้กูยิงตรงนี้ก็ได้ด้วย เฮ้ยนั่นแน่ ไอ้เหี้ยมี skill ตะครุบซะด้วย โอ้โห เต็มที่เต็มที่เต็มที่เหี้ยจะเต้นเลยเต็มที่ ไอ้สัสมี skill ตะครุบกูด้วยเหี้ยถ้ากูโดนตะครุบทีกูว่าตายเชื่อปะ
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
กูยิงต่อดีกว่าไอ้เหี้ย ยิงต่อทีมันร่วงอะนะถ้ามันร่วงทีกูยุ่งเลย คือเจ้าไคโอเนี่ยเราอย่าไปยิงปิดนะเพราะถ้าเกิดเราใช้เจ้าไคโอยิงปิดขึ้นมาเนี่ยไอ้กระสุนมันจะระเบิดออกนะแล้วไอ้ตัวพวกนี้มันจะโอเคไม่ต้องได้เหี้ยร่วงพอดี คือมันจะบอกว่าเจ้าไคโอถ้าเกิดเราใช้เจ้าไคโอยิงปิดขึ้นมากระสุนมันจะแตกออกนะแล้วมันจะระเบิดใส่ไดโนเสาร์ที่สลบอยู่ก็คือโบนัสเลเวลมันจะลดนั่นแหละ อันนี้บอกไว้เฉย แต่สิ่งที่ผมชอบทำเลยก็คือผมจะ ยิงให้มันใกล้ร่วงแล้วก็วิ่งลงไปต่อยกับมันมันกิน kibble เลยอะโอ้มันกินแค่ superior kibble เองเหรอ เฮ้ยโอเคงั้นจัดเลย เดี๋ยวใช้อันนี้ เอ้ย Indoraptor ถูกไหมเออถูกแล้วถูกแล้วไอ้เหี้ยกูนึกว่า ไม่ให้ raptor ธรรมดาเหี้ยเลย โอเคปะ อ้าว เอ๊ะ มันไม่มีอัน Indoraptor ไม่ใช่เหรอวะ ใช่ไหมมันไม่มีนี่ Indoraptor ไม่มีอะ โอเคงั้นน่าใช้อาน raptor ปกตินะไม่รู้นี่กูเดาเอาล้วนๆเลย โอเคเหี้ยขาดหนัง เว้ยเอ้ยขาดหนังไอ้มันเลือกเท่าไหร่ Indoraptor เลือด 5,900 ฮะ เอาไปลุยใครได้บ้างวะ โอเคจัดการมดหน่อย จัดการดิ
Nope.
ไปฆ่ามันสิเออสวย เดี๋ยวให้มันไปล่าหนังเองดีกว่ามาไปล่าหนังมา เออดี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  เฮียสั่งเดินสอบไปลุยอย่างงี้มันสบายดีฮะ เฮ้ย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 อย่าวิ่งใส่กูนะเว้ย อ้าวมันไม่สู้ว่ะ เฮียแม่งเจอ Indoraptor ทีมันไม่สู้เลย อ้าวหรือมันจะไปแดกกูเนี่ยเฮีย ยังไงยังไงยังไง โอเคโอเคถ้ามึงกัดกูกูยิงนะไอ้เฮียยิงหน้าแหกกูบอกไปก่อน แดกมันเร็วแดกมัน เออ สวย เออได้หนังมาโอ้ยเฮียได้มา72อันเองโอ้ยจะได้เวลมาเท่าไหร่วะน่ะได้มา11เวลฮะ อันนี้เมื่อกี้ทอโวใช่ไหม เอ้าไอ้เฮียเอ้ย ไปฆ่ามัน ไปเอาล้วงกูคืนมาไอ้เหี้ยเออสวย ดีมากไอ้หนุ่มเอ้ยมันเป็นตัวเมียด้วยว่ะ เออมึงจะวิ่ง วิ่งเฮียแล้วก็หนาวะเอาล้วงไปเฉยเลยเมื่อกี้ อัพเลือดหน่อยแล้วกัน damage เยอะๆ ผมว่านะเว้ยกูต้องหาหนังให้ครบก่อน สั่งลุยเลยไหมเออผมสั่งลุยเลยก็ได้แต่ผมยิงช่วยมัน ตามมาเร็วตามมา โอเคเอ๊ะจังหวะดีจังหวะดีจังหวะดี เฮ้ยอะไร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 คอมปี้เฮีย เฮ้ยจังหวะดีเลย raptor เอไม่ใช่ raptor T-Rex แม่งเพิ่งคำรามไปสั่งลุยแม่งเลยฮะ ไอสัตว์ เอาไปแดกดิ เร็วเร็วเร็วจัดการมันสวย เออดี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  เฮ้ยทีนี้เอาหนังมา กูจะทำ raptor น่าจะใช่นะถ้าไม่ใช่นี่คือเฮียเลยนะ damage ไอ้เหี้ยเสียงอัพแม่งก็เสียง raptor เลยเว้ย จริงๆ mod ถ้ามันมี Indoraptor กับอินโดมินัสเร็กเนี่ยมันมี mod ดีๆกว่านี้อยู่นะเออใช่เฮียใช่ raptor จริงด้วยครับมา คือจะบอกว่าจริงๆอ่ะมันจะมี mod ที่เขาทำไอ้สองตัวนี้ออกมาดีกว่านี้อีกเว้ย แต่ผมไม่ได้ลงมาไงเพราะว่าไอ้ mod นั้นอ่ะแม่ง1 กิกอ่ะเออพื้นที่มันเยอะนะแล้วตัวอะไรอ่ะโอ้โห holy shit ไอ้เชี่ยโอเมก้าเล็กไอ้สัตว์ บอสครับบอสกูไปดีกว่าว่ะ อยากบู๊ T-Rex อยู่เหมือนกันเฮียแต่เจอบอสงี้กูก็ไม่ไหวดิฮะ โอเคลอง skill บ้างคลิกซ้ายกัด คลิกอ๋อโอเคเหมือน raptor ปกติเลย เฮ้ยอะไรมึงอะ เออ เฮ้ยเอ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 ้ย เอ้ยเอ้ยอะไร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 เฮีย เดี๋ยว raptor ต้องถอยนะ เฮียเจอ raptor ถ้าเกิดเรายืนบวกนี่คือโดนแน่นอนนะ โดนแม่งตะครุบแน่เฮียเอา โอเคมันไม่มีอะไรเลยเว้ย เฮ้ยอ่านนี่ DNA ไทเซียท็อป เห็นว่า DNA พวกนี้ต้องเก็บนะเก็บไว้ทำไอตัวอัลติมาซอรัสอ่ะ มาดิ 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 เฮ้ เอออย่ายุ่งกูอย่ายุ่งกู ไปดูไอ้เหี้ยโอ้ยเหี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 ้ยเดี๋ยวแม่งตะครุบกูไอ้สัตว์ เดี๋ยวมันตะครุบวันที่เหี้ยนะทุกคน เดี๋ยว โอเคถอยก่อนถอยก่อนค่อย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 นะค่อยค่อย โอเคเออ ไอ้เหี้ย ยังไม่ตะครุบในสัตว์แม่งตะครุบทีกูตกจากไอ้หลังอินโดแรปเตอร์คือยุ่งเลยเหี้ย ไอ้พวก raptor Jurassic Park แม่งตีแรงไอ้สัตว์ ซีได้ไหม ไม่มีอะ skill อะไรไม่รู้ X Q control อ่ะ ฮะ โอ้ Echo Location Active Recharging เพื่ออะไรวะ แล้วมันเสีย stamina ไปเนี่ย เสียไหม โอเคไม่เสียฮะ แล้วมึงเปิดไอ้รังสีงี้ค้างไว้เนี่ยนะ โอเค โอเคไม่มีปัญหาไอ้เหี้ยได้อยู่ ไอ้เจอหมู่บ้านนะ นี่ล้างบางหมู่บ้านหน่อย มาปล้นหมู่บ้านครับมาปล้นครับเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวอย่าไปเฮ้ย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  เฮ้ยอย่าไปตีบ้านแตกนะไปตีบ้านแตกเดี๋ยวนี้ ตีบ้านแตกแล้วก็ได้ของ ของมันจะอยู่ข้างในนี้ นี่กล่องมัน ซัด เอา เฮ้ย passive ก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูอดของเอออาริโตโก อาริกาโตโปไซมาสเออเราค่อยทุบทิ้งอย่างงี้ อันนี้มีของไหมเออมี มันเป็นพวกบ้านละ size mini อย่างนี้เนี่ยฮะ โอเค อ๋อโอเคได้ของเยอะอยู่ดีฮะเรามาหาพวกเค้กกันในนี้ได้ โอเคมาทุกคนเจอตัวแล้วอินโดมินัสเล็กอยู่ตรงนี้ ไอ้เหี้ยแม่งกำลัง fight กับโคอยู่เลย มาแล้วนี่เหี้ยเนี่ย เสือ ไอเสือ ไอเสือไอสัตว์ เดี๋ยวไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรมาเล่นกูเอาไม่มี เจอละอินโดมินัสเล็ก เป้าหมายอยู่ข้างหน้าฮะ แม่งมีอะโคด้วยเหรอ แล้วเอาไงกับแม่งดีวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่งมาแล้วไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ย มันกัดติดเลือดออกให้ตัวเหี้ยนี่เดี๋ยว มันกัดหินเข้าปะ ผมไม่รู้มันกัดหินเข้าหรือเปล่าไอ้ตัวเหี้ยเนี่ย เฮ้ยอะไรอะไรอะไร มันคำรามใส่กูฮะ โอเคล่อก่อนล่อก่อนล่อมาตรงนี้ก่อน มันจะมายังวะ อ้าวอ้าว เหี้ยเนี่ย บทจะติดมันก็ติดง่ายๆเหรอวะเอาจริงดิ มันไม่ติดไม่ติดไม่ติดครับไม่ติดครับไอ้สัตว์ เอ้ยมันไม่ติดไอ้เหี้ยแม่งหลุดออกมาเฉยเลย เอาตรงนี้ได้ไหมเดี๋ยวผมล่อมาติดตรงนี้ดีกว่ามา อ่ะ ยังมันไม่มีงูยักษ์ตรงนี้ว่ะ โอ้โหเหี้ยมันมาแล้วไอ้สัตว์ โอ้ยเอาไงกับแม่งดีวะเนี่ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวผมไปอยู่กลางน้ำก่อน โอเคตรงนี้ยืนได้ฮะ เชี่ยแม่งยังดุทุกคนดูดิ เชี่ยดุชิบหายเลยค่าหลบ 80,000 เอาไงดี ที่ยิงอยู่บนนี้เรายิงเอาก็ได้นะ แต่มันจะไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่อ่ะ เฮ้ยแล้วผมจะลงไอ้นี่ไปดิ แล้วผมจะย่องลงไปวางรั้วรอบๆตัวมันดิเอ้ยแต่กูไม่ได้เอา ghillie suit มา ไอ้เหี้ย เอาไงดีวะ ไม่รู้แค่4 อันด้วย ล่อไงดีมันติด สตันติดอะไรไปก่อนได้ไหมอะ ไม่มีเหี้ยเลยฮะ เอาไงดีฮะ ล่ออย่างนี้ไปก่อนนะ อ๋อโอเค AI กิก้าฮะสักพักมันจะวิ่งหนี อ่ะมานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่มามานี่มา เดี๋ยวล่อมันมาทางนี้นะ อ้าวไอ้เหี้ย ไม่หนีไปเลยเว้ย เอ้าอะไรของมึงเนี่ย แล้วมึงจะหันมาแดกกูไหมอ่ะกูไม่หันมาแดกกูแน่นอนเว้ยตัวเหี้ยเนี่ย ขอเลือดหน่อยนะ เออขอเลือดนิดนึง โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยมันไม่ เอาจริงดิ อ่ะมึงไม่ alert ใส่กูจริงดิ เอ้า เดี๋ยว กูได้เสียงงูกูได้เสียงงู เอ้าอ๋องูมันออกมาไม่ได้ ไอ้เคไอ้เหี้ยเนี่ยนะ มา เอาอะไรของมึงอะไรของมึงอะไรของมึง สรุปมึงจะวิ่งหนีกูหรือมึงจะไล่แดกกูเอาดีๆเอาทีละ concept ได้ปะ อ่ะ นบ แล้วก็ นบเรียบร้อย <laughs> อยู่ปะกูว่าอยู่ น่าจะอยู่นะ เอ๊ะนั่น อะไรวะทุกคน ไอ้เหี้ยบทจะไล่แดกกูแม่งวิ่งไล่กูชิบหายวายวอดเลย เอ้ยหมากดตัวด้วยขอตัวด้วย หมาตัวนี้น้อยตัวนี้น้อยครับ เออขอตัวได้ป่ะ เดี๋ยวยิงหมายิงหมายิงหมา ในยิงหมายิงหมากูเป็นเต้เซนไฟเยอร์ไอ้เหี้ย
ปัง
ขอ buff หน่อย มา ทีเนี้ย มึงกับกูไอ้น้อง มาไอ้สัตว์ นี่ยิงแม่งเลย เอาดิ เดี๋ยวนะกูเล็งหัวมันทำไมแม่งไปออกขามล่ะ เฮ้ยช่างมันโดนก็โดนฮะไม่เป็นไรโดนเหมือนกัน <laughs> โคตรเหี้ยอะไรรู้ป่ะเหี้ย เฮ้ยแน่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  จะกัดกูไอ้สัตว์ จะกัดกูไอ้น้อง เดี๋ยว มันมากัดรั้วเลย ว้ายว้ายกัดรั้วไม่เข้าไอ้โง่
มึงไม่เข้าใจเหี้ยอะไรเลยไอ้พวกเหี้ยนี่ก็ไม่เข้าใจอะไรทั้งนั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยกัดรั้วไม่เข้าอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ชี้เสี่ยวแม่งออกมาว่ะ ต่อยแม่งตัดแม่งเลยตัดแม่ง โอเคน่าจะพอแล้วนะ โอเค ใช้ได้ appetizer กู appetizer ก็หมดแล้วเหมือนกันนะ เชฟไม่เป็นไร มา holy shit ไอ้เหี้ยค่าลมของรถไวไปปล่อยน้อง รถไวเปล่าไปแดกปะ ในอันเดียวมันจะไม่พอนะต้องยัดเพิ่ม อยู่ไหนวะ appetizer กูอ่ะ ยัดสัก3 ขวดกำลังดีเลย อ่ะที่นี่ไปด้วยได้อย่างไวเลยฮะ เอาดิไอ้เหี้ย มา เอาดิไอ้เหี้ย เท่โคตรเท่โคตรดุ ยัดไปเลยอันนี้เป็นอานโอเคใช่ครับ Steel Saddle เลือดให้มาอยู่ที่ 16,000 นะครับ stamina 4,800 damage 540% มา อ๋อเวลาเดินปกติมันก็อ๋อมันเป็นโมเดลกิก้าดีกว่าใช่ฮะ ใช่แล้วมันเป็นโมเดลกิก้าฮะ โอเค วิ่งก็เร็วใช้ได้เลย กูจะไปอาละวาดกันที่ไหนดี ลองไปหาดูกันนะเพราะว่าในทะเลทรายถ้าเกิดผมจำไม่ผิดผมเจออยู่ประมาณ3 ตัวได้มั้งไอ้ยสวัสดีสวัสดีสวัสดี ไอ้ T-Rex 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 เฮ้ยอะไรอ่ะไอ้สัตว์อะไรล่ะ ไอ้เหี้ยไวยังไม่ทันทำอะไรฮะตายห่าหมดเลยอย่างไวอ่ะ เออขอแดกหน่อยดิ ต้องพาไปบูแล้วฮะเดี๋ยวได้ตัวโหดมาอย่างเงี้ย มาเลย ที่จริงมันจะมีตัวโหดกว่าอินโดมินัสด้วยนะก็คือ โอเมก้าเล็กกับอัลติมาซอรัสนะซึ่งไอ้เจ้าอัลติมาซอรัสนี่เหมือนเราจะต้อง สร้างขึ้นมาเองนะเออ มา โอ้ยเฮีย สู้มันสู้มันสู้มัน สู้มันเออเฮีย เออโอเค โหยเชี่ยแม่งสู้ได้ครับ ไอ้เชี่ยแม่งกัดชุดกูเกือบแตกอะไอ้สัตว์ ไอ้มึงตัวเนี่ย มึงตัวอะไรเนี่ย ไอ้สัตว์มึงตัวห่าแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยอยู่วิ่งมา โอเคมาตอนนี้เราอยู่ที่ดูนนะฮะมา เราต้องผมว่านะมาอยู่นี่แหละแม่งไดโนเสาร์เยอะดี เออไล่แดกสะใจดีฮะ แดกแดก เอาให้หมดเอาให้หมดไอ้เหี้ย แล้วตอนนี้มันมีกิก้าด้วยดีกว่าเออจะได้เอาตัวนี้ไปไฟกิก้าแม่งเลย ไม่ใช่พวกกิก้าตัวเล็กที่มันเกิดทั่วไปนะอันนี้มันเป็นกิก้าตัวใหญ่นะไอ้ part ที่ผมไปจับโพสยักษ์อะนั่นแหละ เมื่อกี้คลิกซ้ายกัดใช่ไหมลองคลิกขวาดูว่าคลิกขวาคืออะไร หาหน้าดิเออคลิกขวาคืออะไร อ๋อ ฮะ <laughs> อ๋อแม่งเล่นหายตัวอย่างนี้เลยกดตัว C ค้างไว้หายตัว โอเค หายตัว โอเคแล้วคือไดโนเสาร์มันจะมองไม่เห็นแล้วใช่ไหม ไอ้ช่างมันนี่เดี๋ยวกูค่อยไปลองกับกิก้าดู ลองดูกันนะว่าไอ้ skill นี้มันจะ โม้หรือเปล่าไอ้เหี้ย เดก เดกตัว X ไม่มีครับ control ไม่มี Q ไม่มี R R R เชี่ย R ไม่ใช่ขี้ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยจังหวะอย่างเหี้ยเลยกูกด R แล้วแม่งขี้พอดี เว้ยเอ้ยนึกว่า skill ขี้ เออ แดกเลยฮะแดกเลยครับขอแดกเลยครับขอแดกหน่อยเออ ตายห่าหมดไปน้อง โอเคไม่เป็นไรฮะในเมื่อมันหายไปแล้วกันเราก็มาจัดศึกกับมันกันเองเลยแล้วกันมาเสกมาเลย ก็จะเป็นกิก้าหนึ่งตัวแล้วก็อัลฟาทีเล็กสองตัวนะฮะมาเลยน้องมา ดิมาดิโอ้ยเชี่ยกัดแล้วแม่งปิวเหมือนกันนะ เออมาดิเอ้ยเหมือนอัลฟาเล็กจะมาป่ะเฮ้ยช่างแม่งไอ้เหี้ยวิ่งหาแม่งเลยมาวิ่งใส่วิ่งใส่เลยวิ่งใส่เลยมาดิมาดิมาดิเออเออเออ มากันเยอะมากันเยอะมากันเยอะ มาดิมาดิเอามันหน่อยไอ้เหี้ย มาได้มันไอ้เหี้ยมากันหลายๆตัวเลยเออกูชอบไอ้เหี้ยมากันสามตัวพร้อมกันเลยมาพวกมึงอะ มาดิ มาเลยเอออย่างงี้ถึงจะสนุกเว้ยมา ไอ้เหี้ยมาตัวสองตัวมันจะไม่สนุกอะไรใช่ไหม ไอ้เหี้ย เดี๋ยวมันก็ไม่สนุกดิครับมากันเยอะๆเลยพวกมึงอะเออแดกตายซะ ไอ้พวกเวทไอ้เหี้ย เฮ้ยมันกิก้าแม่งก็ตายก่อนนะพวกกูไปลุยกิก้าก่อนดีกว่าวะ ที่จริงเรากัดแบบคายคอนเรากัดแบบว่าข่าว control เอาก็ได้นะแต่ช่างมันไอ้เหี้ยไม่หนุกเอางี้แหละมาไอ้เหี้ยลุ้นดี แม่งเดียวเว้ย ไอ้เหี้ยใกล้ตายแล้ววะใกล้ตายแล้วครับใกล้ตายแล้ว มา โอเคโอ้ยเฮียเฮียเฮียเดี๋ยวกูวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เออโอเคหันหน้าชนงี้ มาเลยพวกเวรทั้งสองตัวเออเรียบร้อยตายไปดิ โอเคทุกคนก็สำหรับ part นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้กันครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดตามที่เพจผมไว้นะครับ แล้วก็เช่นเคยนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครนะ ตอนนี้ผมได้ทำ Modpack เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลิงก์อยู่ใน description นะ ก็ใครอยากจะเล่นตามก็ไปโหลดกันเอานะ ลิงก์มันอยู่บรรทัดแรกเลย แล้ววันนี้ก็บ๊ายบายครับ motherfucker